ช่วง หยิบมาฝาก สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย
ท่านผู้ชมฮะถ้าเคยถามตัวเองบ้างไหมครับว่าถ้าสมมติเราก้าวสู่เลขหก เลขหกคือหกสิบ
ครับ
หรือกำลังจะหกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ย
ครับ
เราจะเป็นยังไง
อืม
ชีวิตสุขภาพเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราจะต้องกินยาเยอะขนาดไหน
ครับ ครับ
เราจะหันกลับมาสู่ธรรมชาติได้ยังไง วันนี้ขอต้อนรับแม่ตุ๊กเดินเต็มสาริกุลครับนักแสดงอาวุโสอยู่กับเราแล้วพร้อมกับคุณอาจธนพัทระนะพัทระ
ธนพัฒน์ครับ
ธนพัฒน์นะครับศรีงามรัตน์ครับกราบสวัสดีครับ
ธนพัฒน์ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ตุ๊ก
สวัสดีแม่
สวัสดี
สวัสดีครับ
จ๋า
ครับ
จ้ะจ้ะ
นี่
ครับ
ครับ
ขอบอกเลยแม่แม่หกสิบ
ใกล้หก
เกือบหกสิบแล้ว
เท่าไหร่แล้วแม่
เกือบหกสิบห้าสิบแปด
อืม
เหลืออีกสองปี
ใช่
อืม
ครับ
<chuckles>
ครับผมคุณอาจ
เท่ากันเลยครับ
คุณอาเหรอฮะ
เท่ากันเลย
เข้ากันเลยห้าสิบ
เท่ากันเลยครับ
เรากำลังจะก้าวสู่เลขหก
อืม
ครับ
โอเคคนเราจะเมื่อก่อนมันจะมีช่วงกลัวว่าอ่ะเราก้าวสู่เลขสาม
อ่า
อื
เราก็จะกลัวในระบบหนึ่ง
ม
อ่า
ครับ
เมื่อก้าวข้ามผ่านเลขสามปุ๊บเราก็จะเริ่มกลัวตอนสี่
สี่
ครับ
อืม
สี่ปุ๊บมาห้า
อ่า
แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือตอนหกสิบเนี่ยเรากำลังจะใช้เราจะได้รับบัตร
อืม คือวัยเกษียณแล้วแหละพี่มดดำถูกไหมวัย
อืม
อืมใช่
เกษียณวัยแซยิดอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่
ครับ
คนจีนถือกัน
แต่แม่แปลกอย่างนะไม่เคยกลัวตัวเลขเลย
ครับผม ทำไมล่ะครับแม่
จริงเหรอฮะ
เพราะว่าเราใช้ชีวิตให้มันอยู่กับธรรมชาติไง
คือยังไงแม่
อืม
การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วก็คือธรรมะเนี่ยคนจะไปนึกถึงว่าธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นแหละ
เออเออ
อืม
คือไม่ต้องไปเลือกสรรหาอาหารที่แบบนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรจริงๆแล้วคนเราถ้าอยู่กับธรรมชาติเมื่อสมัยก่อนเห็นไหมคะคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็กินง่ายๆผักปลา
ครับ เขาก็กินง่ายๆนะแม่ อืม
สมุนไพรต่างๆใช่นั่นน่ะแล้วอายุยืนมากแล้วก็อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์
ผักต้มปลาทูอะไรอย่างนี้อ่า ครับ
อืมอืม
สดชื่น แต่ในกรุงเทพเนี่ยมันมี
สารพัด
มลภาวะแล้วก็อาหารก็จังฟู้ดด้วย
อืม อืมครับ
ด้วยความเร่งด่วนของชีวิตมนุษย์อะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราสามารถคืนสู่
ครับ
ธรรมชาติของเราได้ด้วยวิธีการที่เราจะเลือกผักผลไม้ทานปลาทานอะไรสัตว์เนื้อแดงเนื้อสัตว์ใหญ่เราก็ลดบ้าง
ครับ ครับ
ละบ้างแต่การทำงานชีวิตของเราในในในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ได้
ใช่สิผมกำลังจะบอ
เข้าใจ
ใช่ไหมคะเนี่ยคุณ
กว่าแม่เนี่ยถ่าย
อืม
อาจ
ละคร
ครับ
ใช่คุณอาจเนี่ยเขาทำงานเนี่ยเขาเจอกับแม่เกือบทุกวันเลยนะ
อืม ครับ
ครับ
เขาเล่นละครด้วยกันตลอด
เขาเล่น
เล่นละคร
โอ้
เขาเขาคือ
ด้วยครับทำงานประจำ
อา
แม่ไปเรื่องไหนก็เจอเขาไง
ด้วย ครับ
ต้องเรียกอาแต่ที่จริงแล้วอายุ
ครับ
พอๆกับพ่อมาดำเลยเหรอฮะนะฮะ
ครับ
<chuckles> ครับ
อาจจริงๆรับละครครั้งละกี่เรื่อง
ครับ
มากสุดในชีวิต
เอ่อผมผมเนี่ยผมมีงานประจำ แล้วก็งานละครก็เลยกลายเป็นงานงานเสริม
งานเสริม
อืมครับ
เอ่อมีมากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
แต่อย่างแม่ตุ๊กนี่แล้วแม่ตุ๊กนี่รับทีแบบโอ้โห
ไม่ไม่ถึงกับชุก ครับ
หกเจ็ดเรื่องนะบางทีแม่มันเยอะ
ไม่ ค่ะค่ะนั่นนั่นแบบณอดีตนะ
ครับ
ๆครับ
ตอนนั้นตอนนี้ก็ประมาณก็สามเรื่อง
ครับ
ก็ก็ไม่น้อย
อย่าง
ก็ถือว่าเยอะนะครับแม่ผมนี่ตอนนี้ยังมีแค่สองเลย
ฮะสามเรื่องฮะ
สมองเรายังดีอยู่ถ้าเราไม่เล่นเนี่ยเราจะฝ่อ
อืม อืม
ครับ
แต่คุณอาจขอบอกว่าครั้งหนึ่ง
มีปัญหาสุขภาพ
ทำงานประจำด้วย
ใช่ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราแพ้ที่สุดคือปัญหาสุขภาพ
ครับคืออย่างนี้ครับคือเรื่องเรื่องเนื่องจากว่าคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเบาหวาน
ครับ
เอ่อคุณปู่ย่าตายายก็เป็นเบาหวานกันมา คุณแม่ก็เป็น
อืม ครับ
แล้วในขณะนั้นน่ะที่ที่ผมกำลังทำงานด้วย แล้วก็ได้ละครไปด้วยเนี่ยผมว่ารายได้ผมก็ต้องไปรักษาแม่ซึ่งเป็นเบาหวาน
อืม ครับ
แม่เนี่ยผมก็ไม่อยากไม่อยากไม่ไม่ไม่คือไม่รู้จะพูดไงก็ต้องเอายาไทยให้แม่กินก่อนละเพราะว่ามันจะได้
อืม
save ตังค์
ครับ
แค่นั้นเองเพราะมันจะต้องจำเป็นจริงๆเนาะ
นะครับ แต่ว่ากลับได้ยาเป็นกำๆมากิน
อืม
เอ่อต้องทยอยกินให้หมดกำเนี่ย
โอ
อืม
้
เนี่ยนะนะต้องทยอยกินทุกวันเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
สุดท้ายแม่ก็ไม่ไหว
ครับ
นะครับ มีอาการแพ้
ครับ
ทั้งตัวบวมบ้างทั้งหน้ามืดทั้งท้องเสียสารพัดเราก็สงสารแม่เอากลับไปหาหมอใหม่ปรึกษาหมอบอกผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นยาฝรั่ง
ครับ ครับ ก็ต้องฉีดอินซูลิน
ตอนนั้นยังไม่ฉีดอินซูลิน
ครับ
ยังไม่มีสิ
ทีนี้พอพอไอเอ่อคุณแม่เนี่ยกินยาฝรั่งละแต่เรากลับต้องจ่ายค่าใช้จ่าย
อืม
แพง
เพิ่ม
นั่นน่ะสิ
ไง แพงไงคะ
แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยผมบอกแม่ไม่ไหวผมผมหาค่าใช้จ่ายอย่างนี้ไม่ไหว
ครับ เห็นว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายค่ายาต่อเดือนนี้เป็นหลักหมื่นหลายหมื่น
ก็เลย เป็นหมื่นฮะเป็นหมื่น
เป็นหมื่นอยู่แล้ว
อืม
เป็นหมื่นก็เลยบอกแม่เปลี่ยนมาเป็นลดลดอาหารได้ไหมไม่กินไอ้โน่นไม่กินไอ้นี่ไม่กินไอ้นั่นอย่างนี้ได้ไหม
ครับ อืมครับ
ก็ได้แค่พักเดียว
มันก็
ครับ
ไม่ไม่ไหวอีก
ทรมานเขาอีกอ่ะ
สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าอาการหนักขึ้นไปอีก
อืม
เพราะอะไรฮะ
อืม
เอ่อกลับไปหาหมอหมอบอกว่านี่ใกล้ช็อกแล้วนะถ้าช็อกอีกทีก็ไปเลยนะ
โอ
คือน้ำตาลมันสู้งมาก
น้ำตาลสูงเกินละ
อืม
คือยาฝรั่งเนี่ยเคยแล้วถ้าเราศึกษากันจริงๆหรือยาเคมีมันทำได้แค่ควบคุมไม่ให้น้ำตาลมันสูงขึ้นแค่
ครับ ถูก
ครับ
นั้นเองมันไม่ได้รักษาไม่ได้ช่วยบำบัด
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณอาจ
บำบัดอะไรได้เลย
แล้วสุดท้าย
ก็เป็น
ผมก็เป็นอีก
โอ้โ
อืม
ค่าใช้จ่ายตอนนี้บานเลย
ห
อืม
อืม
เอ่อเอ่อสุดท้ายผมเนี่ยนอกจากค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเนี่ยนะฮะอาการออกอีกนั่นคือตาพร่ามือชาเอ่อทรงตัวไม่อยู่
ครับ
อืม
นะฮะทำให้ผมต้องถูกออกจากงาน
อืม
โอ้
เพราะว่า
จากงานประจำอ่ะนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วยังไงต่อพอตกงานภรรยาขอหย่าขอเลิก
โอ้เจ็บ
ฮะ
เพราะค่าใช้จ่ายในบ้านมันเยอะไปหมดแล้วก็ลูกต้องมีค่าเทอม
ปวดนะเนี่ย ครับ
ไม่แล้วเบาหวานเนี่ยสำคัญคือสมรรถภาพทางเพศจะเสื่อมคนที่
อืม
ใช่ครับ
เป็นเบาหวานนะคะ
อืม
อันนี้ทำให้ให้ครอบครัวผมพังหมด
หนูขอโทษนะเวลาคนเราเนี่ยห้าสิบกว่าเนี่ย
จนกระทั่ง ครับ
เออ
แล้วแบบว่าเคยทำงานประจำมา
ครับ
อืม
อยู่ดีๆจะต้องหยุดมันมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับชีวิต
ครับ นั่นน่ะสิ
ครับ
เหมือนกันเนาะ
ก็คุณคิดดูขนาดขับรถอะมือมือเพราะถ้ามือชามากๆผมต้องจอดเลยนะฮะ
อืม
เพราะมัน control ไม่ได้ละ
ครับ
แล้วยังไงตอนเห็นเล่าว่าไปเจอบุ๋มแล้วยังไงนะ
ต้องจอดฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อชีวิตผมผมพังหมดทุกอย่างแล้วผมก็เสียใจมากแล้วตัวเองก็เป็นเบาหวานด้วยอะไรด้วยวันหนึ่งผมก็ไปถ่ายละคร
ครับ
เอ่อผมก็นั่งเครียดอยู่ในกองถ่ายคุณบุ๋มก็ทักกันแล้วถามว่าทำไมทำไมเป็นอะไรหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ผมเจอวิกฤตแบบนี้แบบนี้
อืม อืม ครับ
คุณบุ๋มปนัดดาก็เลยแนะนำว่าเออมันมีสมุนไพร
ครับ
พันปีตัวหนึ่งเนี่ยเออซึ่งมันมันช่วยได้เยอะ
ครับ
อืม
เออลองเอาไปดูไหมไปกินดูไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็มาเจอพี่ตุ๊กลองถามพี่ตุ๊กเพราะรู้ว่าพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่รู้เกี่ยวเรื่องสมุนไพรศึกษาเรื่องสมุนไพรอะไรมา
ครับ
พี่ตุ๊กก็แนะนำว่าตัวเนี้ยตัวนี้ดีมาก
ครับผม
อืม
ผมก็เลยตอนนั้นมาผมก็เลยเริ่มลองดื่มดู
ครับ
แล้วก็เอาให้คุณแม่ดื่มด้วย
ครับ
ปรากฏว่า
สักพักใหญ่ๆนะฮะปรากฏว่าค่าใช้จ่ายเรื่องของยาเนี่ยที่เราต้องเสียกันเดือนเป็นหมื่นเนี่ย
อืม
ตอนนี้หลักพันแล้วครับ
อืม
ลดลงลดลงเลยครับ
เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วจะบอกให้ว่าเอ่อสมุนไพรอันที่เราศึกษามาเนี่ยนะคะมันมันมันมีสูตรลับเฉพาะมากเลยที่เขามีงานวิจัยร่วม
โอ้ ครับ ครับ
กับประเทศจีนใช่ไหมฮะ
แพทย์ไทยจีนแพทย์ไทยจีนในร่วมกันแล้วแล้วเขาปลูกในระบบออร์แกนิกออร์แกนิกก็หมายถึงว่าระบบปิดใช่ไหมคะซึ่งมันจะสะอาดปลอดภัยแล้วก็ไม่มีแบคทีเรียไม่มีอะไรแต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าวันนี้พิเศษมากเลยนะคะสามสิบสำหรับคนที่ดูรายการนี้วันนี้เฉพาะตอนนี้เท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษ
อืม ครับ ครับผม ครับ ครับผม มีโปรโมชั่นพิเศษ ครับ
Green Nature คือปกติ สามพัน บาทวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเฉพาะห้าสิบสายแรกนี่แถมอีกหนึ่งเท่ากับ
ครับผม
ครับ
ว่าคุณซื้อ
กล่องละพันเท่านั้น
สามพันบาทได้
สามกล่อง
สามกล่องตกวันละสามสิบบาทเองโทรมาเลยนะคะ
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่งสอง
ครับ
หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ครับ
สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ห้าสิบหลายสายแรกวันนี้เท่านั้นค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณแม่นะฮะ
โอ้ขอบคุณ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
แม่และคุณอาจมาก
ขอแสดงความยินดีด้วยที่ในที่สุดก็เจอสมุนไพรที่จะมาช่วยบำบัดเราเอง
ครับ ชีวิตผมดีขึ้น happy เลยครับเพราะตัว
นะครับ
ครับผม
นี้ครับผม
กราบขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับสวั
ครับ
ะ
สดีครับ
พรุ่งนี้ครับคุณผู้ชม
พรุ่งนี้
ค่ะ
ครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมความงามของทะเลหลีเป๊ะนะครับผมไปดำน้ำ
ครับ
snorkeling กันนะครับผม ไปติดตามได้นะครับในบอกเก้าทั่วอาทิตย์พรุ่งนี้ครับผม
ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณ